สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผมก็อยู่กับผมวานะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมิ จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ โดยมีชื่อตอนว่าอ่าราชันวิญญาณปีศาจตอนจบนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลย เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น ภูตผีทุกประเภทก็เข้ามายังสังเวียน มูยองกระโดดไปที่แนวหน้าสนามรบเพื่อป้องกันศัตรู ดวงดาวแห่งความสมบูรณ์ส่องแสงครอบคลุมทั่วสภาพแวดล้อม และกลืนกินทุกอย่างที่มันถือว่าเป็นศัตรูของอาชูล่า แม้ว่าที่ผ่านมาเขาจะเป็นนักฆ่า แต่พลังที่แท้จริงของมูยองกลับเพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่ออยู่ในการต่อสู้ขนาดใหญ่ สมรภูมิที่ผู้คนจำนวนมากต้องเผชิญหน้ากันกับแต่ละฝ่าย มันเป็นสถานที่ที่ซากศพจะต้องถูกซ้อนทับกันเป็นภูเขา และนั่น Necromancer สามารถแสดงพลังได้ดีถึงที่สุด มากยิ่งไปกว่านั้น Death Lord ยังเป็นที่สุดของคลาส Necromancer อีกด้วย ศิลปะแห่งความตาย มูยองไม่ตระหนี่พลังของเขาอีกต่อไป จนถึงก่อนหน้านี้เขายังคงเก็บซ่อนพลังและไม่ได้แสดงทุกอย่าง แต่ตอนนี้นะฮะเป็นเวลาสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด เพราะนี่นะฮะเป็นสิ่งกำหนดผลลัพธ์ของสงครามว่าจะพ่ายแพ้หรือชนะ ตึง เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ศพกำลังจะเปลี่ยนเป็น undead เนื่องจากคุณเลือกร่างแบบสุ่ม ค่าศิลปะจะถูกลดลง คะแนนศิลปะคือ ห้าสิบเอ็ด เขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้ เขาไม่ได้วางแผนในการมองหาค่าศิลปะสูงๆบนสนามรบ มุมมองทางศิลปะของเดดลอร์ดและมูยองก็แตกต่างกัน เดดลอร์ดต้องการให้เขาสรรสร้างความงดงามให้กับทุกๆความตาย แต่ไม่ว่าอย่างไร ทั้งสองก็มีเป้าหมายเดียวกัน และสิ่งนั้นก็คือชัยชนะ อ่า undead หลายตัวอย่างนั้นเหรอ แม้แต่ลิสก็ยังไม่สามารถสร้างพวกมันได้มากมายขนาดนี้ในครั้งเดียวเลยนะ นั่นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ แม้แต่ลิสที่เก่งกาจก็ยังไม่สามารถสร้างให้กว่า เจ็ดร้อย ศพเปลี่ยนเป็น undead ได้ภายในครั้งเดียว หลังจากที่ศิลปะแห่งความตายกลายเป็นทักษะ A rank เขาก็สามารถสร้างจำนวนพวกมันขึ้นมาได้อย่างก้าวกระโดด ทุกสายตาจับจ้องไปยังมูยองทันที ทุกครั้งที่มูยองโบกมือ ซากศพจะฟื้นขึ้นมาและกัดกินศัตรูของเขามันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกพ่อมดหมอผี แม้ว่าจะมีอาชีพจำนวนมากที่สามารถควบคุมศพได้ แต่คลาสที่สามารถสร้าง undead ได้ ก็ยังจัดว่าหายากอยู่ ไม่ต้องพูดถึงการสร้างด้วยจำนวนมากๆเช่นนี้เลย มหัศจรรย์ บางทีมูยองอาจจะไม่ใช่มนุษย์ โดยไม่ต้องมีเครือข่ายใดๆ เขาก็ปรากฏตัวขึ้นและได้รับรางวัลสำหรับชายที่แข็งแกร่งที่สุดในกิลด์สุริยัน ไม่เพียงแค่นั้นกา มังกรกู่ร้องสร้างเปลวเพลิงมังกรตัวสูงกว่า สาม เมตรขดตัวอยู่รอบมูยองคอยกลืนกินเหล่าภูตผีรอบๆ มังกรไฟ สิ่งมีชีวิตผู้พิทักษ์ลึกลับของกิลด์สุริยัน นั่นคือมัน เพียงแค่การปรากฏตัวก็สามารถเพิ่มขวัญกำลังใจแก่ทหารทุกคนในการต่อสู้ ถ้า undead เปรียบเป็นหยิน มังกรตัวนี้ก็คงเป็นหยาง มูยองสามารถจัดการได้ทั้งหยินและหยาง การปรากฏตัวของเขาก็เหมือนอ่าเป็นสาวกที่จงรักภักดีของเทพสุริยัน หรือเปรียบได้ดังราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ เทพสุริยันจะยับยั้งเปลวไฟของท่านที่มีต่อมนุษย์ ถ้าคุณเป็นสมาชิกของกิลด์สุริยัน ทุกคนจะรู้เรื่องเกี่ยวกับวลีที่เกี่ยวข้องกับเทพสุริยันนี้ มันมีวลีเช่นนี้อยู่จริงๆ เพราะการใช้พลังหยางของเทพสุริยันแข็งแกร่งเกินไป จนทำให้เหล่ามนุษย์ถูกเผาผลาญและตายไปในที่สุด เขาโศกเศร้าในการกระทำนั้น จึงได้สร้างกฎแห่งหยินขึ้นมาเพื่อค้านอำนาจกัน พูดง่ายๆก็คือเขาสร้างดวงจันทร์ขึ้นมา นานมาแล้วเทวตำนานเรื่องนี้ถูกสร้างขึ้น และมันถูกพุ่งเป้าไปที่กิลด์สุริยัน ทำให้การปรากฏตัวของมูยองในปัจจุบันไม่ได้แปลกเลยสำหรับคนอื่นที่คิดว่าเขาจะเป็นทูตหรือว่าเทพสุริยันมาจุติ ไม่สิ บางที พวกเขาอาจจะแค่อยากเชื่อว่ามันเป็นเช่นนั้น สนามรบเป็นสถานที่อันสมบูรณ์แบบที่ความเชื่อดังกล่าวจะเติบโตขึ้น ปีศาจนภากำลังโหยหาศรัทธาความเชื่อ ในขณะที่มูยองเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง ผู้พิทักษ์ของกิลด์สุริยันอยู่กับเรา มังกรแสงแห่งสุริยันผู้ยิ่งใหญ่ กาดราวกับว่ามันตอบสนองให้กับพวกเขา มังกรอาละวาดรุนแรงมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันนั้น อิทธิพลของมูยองก็เพิ่มขึ้นสูงเช่นกัน ตึง อันดับของเป้าหมายที่ต้องถูกกำจัดเพิ่มขึ้น อันดับที่สี่ สามพัน คะแนน เลื่อนขึ้นเป็นอันดับที่สอง หนึ่งหมื่น คะแนน ปีศาจนภาได้เพิ่มอัตราคะแนน จากนี้ไปหากคุณฆ่าเป้าหมายที่มีเครื่องหมายสำหรับการกำจัด คุณจะได้รับคะแนนคูณสอง คุณจะเปลี่ยนใจมาเป็นสาวกหรือไม่ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่ง มูยองเพิกเฉยต่อมัน ถ้าเขาหลงเชื่อคำพูดหวานหูนั่น ความภาคภูมิใจและศักดิ์ศรีของเขาจะต้องเจ็บปวด เขาเคลื่อนไหวอย่างโหดเหี้ยมมากขึ้น และที่เขาทำได้มีเพียงแค่ปล่อยเจตนารมณ์แห่งการฆ่าฟันไปยังดาบเท่านั้น กึก ไอ้พวกลูกหมาตระกูลลอเลส มันไม่ได้เป็นเรื่องยากที่จะจัดการเหล่าภูตผี เหล่าสาวก แทบจะไม่มีผู้แข็งแกร่งใดๆอยู่ในกลุ่มนั้น ปัญหามีเพียงแค่ตระกูลลอเลสเท่านั้น กลุ่มที่มีลอเลสจินเป็นหัวหน้า เขาเป็นผู้สร้างความหวาดกลัวยุ่งเหยิง หลอมรวมจิตวิญญาณแหล่งกำเนิดแขนสมบูรณ์ และพยายามที่จะช่วงชิงต้นไม้โลก ผ่านสามดาบกระดูก นอกจากนั้นยังเป็นผู้ส่งอัทาราเซียไปลอบสังหารมูยอง ถึงแม้สุดท้ายนะฮะความหวาดกลัวอันยุ่งเหยิงจะกลายเป็นสิ่งที่อยู่บนมือของเบซองมิน และที่เหลือจะถูกครอบครองโดยมูยองก็ตาม หากคุณคิดเกี่ยวกับทุกข้อที่ผ่านมา ลอเลสจินถือเป็นคลังสมบัติที่มีอยู่เพื่อมูยองโดยแท้จริง คนที่เป็นผู้ให้มาอย่างต่อเนื่อง ฟุบ มูยองขยับเท้าของเขา ลอเลสจิน มันเป็นครั้งแรกที่มูยองได้เผชิญหน้ากับเขาแบบตัวต่อตัว อย่างไรก็ตามมันคงจะเป็นการไม่สุภาพหากไปหาแบบมือเปล่า ดาบหนึ่ง ดาบสอง และดาบสาม มูยองนำยันออกมาและเรียกพวกเขา ตึง นักดาบปีศาจดาบหนึ่ง และคุณมีความแตกต่างในระดับน้อยกว่า หนึ่งร้อย เลเวล เพราะศิลปะแห่งความตายถูกอัปเกรดเป็น A rank ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องสังเวยอุปกรณ์สวมใส่แบบสุ่มอีกต่อไป แทนการสังเวยอุปกรณ์ เปลี่ยนเป็นการสังเวยจำนวน หนึ่งร้อย ความตาย ความตาย สิ่งดังกล่าวมีอย่างล้นหลามที่นี่ อย่าว่าแต่ หนึ่งร้อย ความตายเลย เป็น หนึ่งพัน ความตายก็หาได้ไม่ยาก ใช้เวลาเพียงชั่วครู่ ดาบหนึ่ง ดาบสอง และดาบสามก็ถูกอัญเชิญออกมาทั้งหมด ชิง พวกเขาสะท้อนพลังและแม้กระทั่งมองไปยังลอเลจิน ราวกับว่าลอเลจินถูกพลังดังกล่าวดึงดูด เขาหันไปมองที่มูยองซึ่งอยู่ข้างๆสนามรบ และต้องรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างช่วยไม่ได้ สามดาบกระดูก ฆ่าลอเลจินซะ แม้แต่สมาชิกของตระกูลลอเลสที่กำลังอาละวาดอย่างดุเดือดยังถูกฉากนี้สะกดการเคลื่อนไหว มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้จริงๆ สามดาบกระดูกที่เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของตระกูลลอเลส เรื่องราวและความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่เคยจางหายไปจากความคิดของทุกคน และสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจนั่น กลับกลายเป็นศัตรูของตนเสียเอง ไม่ต่างอะไรกับการได้เห็นคนที่คุณรักถูกประหารชีวิต การทรยศของสามดาบกระดูกเป็นเหมือนกับมีดที่กรีดเฉือนหัวใจของพวกเขา ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่การทรยศก็ตาม แต่พวกเขาก็สามารถคิดได้ว่ามันเป็นอย่างนั้น แก ไอ้สารเลว จากนั้นเสียงของบามุดก็ได้ยินมาจากที่ไหน อ่าไม่ห่างไกลสักเท่าไหร่ สถานที่บามุดยืนอยู่มีทาแคนอยู่ที่นั่นด้วย ทาแคนเป็นฝ่ายกดดันบามุดโดยการควงดาบหมุนวนและปล่อยควันสีดำออกมา พรจากปีศาจนภาและพลังงานที่ให้ความรู้สึกแปลกประหลาดจากตัวดาบ เมื่อทั้งสองถูกเพิ่มเติม ทาแคนก็กลายเป็นตัวตนที่สามารถคุกคามต่อบาฮามุดได้ แต่มันน่าแปลก มูยองมองไม่เห็นวิญญาณของทาแคน หากเป็นปกติ เขาควรจะกำจัดทาแคนผ่านทักษะอุทิศจิตวิญญาณไปแล้ว แต่มันไม่มีจิตวิญญาณปรากฏอยู่ด้านบนศีรษะของเขา บางทีการที่เขาตกอยู่ภายใต้การควบคุม อาจจะเป็นเพราะจิตวิญญาณของเขาถูกนำออกไป แต่อย่างไรก็ตามทาแคนยังคงเป็นจุดศูนย์กลางของภูตผีทั้งหมด ฉันควรจะฆ่าเขา ตึก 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 หัวใจของมูยองเต้นรุนแรง มันเป็นอิทธิพลของการต่อสู้ หรือมันเป็นเพราะในที่สุดเขาก็ได้กลับมารวมตัวกับทาแคนอีกครั้ง มูยองตวัดดาบแห่งความโกรธเกรี้ยวไปด้านข้างครั้งหนึ่ง ก่อนจะมุ่งตรงไปยังทาแคน ฉากตัดไปยังเบซองมิน เขากลายเป็นข้ารับใช้ที่ซื่อสัตย์ของมูยองหลังจากกลายเป็นอาร์คลิส ดังนั้นคุณอาจจะบอกได้ว่าเขารู้บางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของมูยอง และแหล่งที่มาดั้งเดิมของมัน เราต้องรีบเจาะกำแพงนี่ให้ทะลุหากมองดูเกรซซิตี้จากด้านนอก ตอนนี้จะเห็นได้ว่าทั่วทั้งบริเวณถูกปกคลุมไปด้วยกำแพงสีแดงขนาดใหญ่ และเบซองมินกำลังพยายามทำลายบางส่วนของมัน ความแข็งแกร่งและค่าสติปัญญาบางส่วนของเขาได้รับการฟื้นคืน อันเนื่องมาจากความหวาดกลัวยุ่งเหยิง ดังนั้นเขาจึงสามารถรู้สึกได้ถึงพลังงานของ undead ตัวอื่นรวมถึงมูยองด้วย มันจำเป็นต้องใช้สมาธิอย่างมาก แต่ผ่านกำแพงนี้ไป เบซองมินสามารถยืนยันได้ว่าทาแคนยังคงมีชีวิตอยู่ ขออย่าให้นายท่านรีบสังหารทาแคนเลย มือของเบซองมินฉีกกระชากกำแพงสีแดงไปกว่าครึ่งทางแล้ว ราวกับว่าความเสียหายถูกสะท้อนกลับ มือของเบซองมินได้รับการบาดเจ็บจากการทำลายกำแพง และถูกฟื้นฟูซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ว่าเขาจะเจาะผ่านเวทมนต์หลายชั้นแล้ว แต่ก็ยังเหลืออีกตั้งครึ่งทางกว่าจะไปถึงได้ อย่างไรก็ตามนะเบซองมินรีบเร่งมืออย่างสุดความสามารถ มูล หลังจากยืนยันพลังงาน ซองมินก็พบทันทีว่าทุกอย่างถูกมูลควบคุม ทาแคนตกเป็นเหยื่อ มูลรู้ถึงตัวตนของอาชูราแล้ว เขายังรู้ด้วยว่าเหล่าข้ารับใช้ของอาชูรามีพลังแบบไหน มันเป็นเพราะมูลเป็นมนุษย์ที่ไม่ใช่มนุษย์ เขาเป็นอัตตาที่แท้จริงของมโหราเจ้าแห่งงู หนึ่งในแปดผู้ปกปักพระโพธิสัตว์ ถึงตอนแรกจะยังไม่รู้นะฮะ แต่พอผ่านความรู้ของจิตวิญญาณโบราณ ความหวาดกลัวยุ่งเหยิง ซองมินก็พบข้อมูลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับมูล แต่เดิมแล้วนะฮะมันเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับการที่จะรังสรรค์เทพเจ้าเทียมขึ้นมา อย่างไรก็ตาม มโหราก มันอ่านว่ามโหรากไม่ใช่มโหรา มโหราก ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกันนี้ในอดีต การสร้างพระเจ้า เขาทดลองโดยใช้ทุกชนิดของเหล่าวิญญาณและกระทั่งภูต ความหวาดกลัวยุ่งเหยิงก็เคยเป็นหนึ่งในกลุ่มหนูทดลองพวกนั้น หลังจากที่ความหวาดกลัวยุ่งเหยิงได้รับความรู้จากต้นไม้โลก มันจะกลายเป็นกึ่งเทพ แต่ถึงยังไงมันก็ไม่สามารถเป็นพระเจ้าที่แท้จริงได้ และต้องถูกทอดทิ้งอยู่ดี หลังจากที่ล้มเหลว นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขากำลังพยายามสร้างพระเจ้าที่แท้จริงขึ้นมา ยังไงก็ตามครั้งนี้เป็นทาแคนที่ตกเป็นเหยื่อ ถ้านายท่านฆ่าทาแคน มันผู้นั้นจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ร่างกายในปัจจุบันของนายท่านยังไม่สามารถจัดการกับมันได้ มันผู้นั้นเบซองมินไม่ทราบชื่อที่แน่นอนของเขา ยังไงก็ตามเบซองมินรู้ว่ามันคล้ายคลึงกับทาแคน เทพเจ้าที่ติดอยู่ในเส้นทางของอาชูล่า แน่นอนว่ามันเป็นราชา แต่มันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับทาแคน การดำรงอยู่ของมันเปรียบเสมือนพระเจ้า สุดท้ายมูยองจะต้องสูญเสียร่างกายของเขา นั่นคือกลวิธีใช้เหยื่อล่อของมูล เขาทำให้ทาแคนและมูยองเผชิญหน้ากัน บางทีมันอาจจะต้องการอัญเชิญราชาแห่งเส้นทางอาชูรา และทำให้เขากลายเป็นข้ารับใช้มัน กแหลก ในที่สุดเบซองมินก็เจาะทะลุผ่านกำแพงได้ ในขณะเดียวกันนั้นเบซองมินที่ล้อมรวมกับเงาก็เคลื่อนย้ายตัวเองไปยังพื้นดินและรีบมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่มูยองอยู่ทันที ณสนามรบ ทุกหนทุกแห่งตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นคาวเลือด และศูนย์กลางของซากศพ มูยองยืนอยู่ที่นั่น ดาบของมูยองแทงทะลุหัวใจของทาแคน หลังจากที่โจมตีร่วมกันกับบาฮามุต มูยองประสบความสำเร็จในการสร้างจังหวะเพื่อโจมตี หัวใจของทาแคนก็คือแก่นแท้ของทุกอย่างที่ถูกรวบรวมเอาไว้ มันเป็นจุดที่องค์ประกอบของเขาตั้งอยู่ ทาแคนกรีดร้องอย่างโหยหวน พร้อมเดียวกันนั้น กลุ่มออร่าสีดำก็ไหลออกมาจากทั่วร่างกายของทาแคน และพุ่งเข้าสู่ร่างกายของมูยอง ออกห่างจากมันซะนายท่าน เบซองมินเคลื่อนที่ไปหามูยองอย่างรวดเร็ว มันทำให้เขาอยู่ห่างจากสิ่งที่ไหลออกมาจากทาแคนไม่ไกลนัก ตึง อย่างไรก็ตามนะบาเรียสีดำถูกสร้างขึ้นเพื่อกันซองมินออกไป บาเรียสีดำกลืนกินมูยองทันที และเริ่มที่จะสั่นระรัวตึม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  ราวกับว่าการเต้นของหัวใจสีดำขนาดใหญ่ ทาแคนแข็งแกร่ง เขามีพลังที่น่าแปลกใจ หากมูยองไม่ร่วมมือกับบาฮามุต การสังหารทาแคนคงจะเป็นไปได้ยาก เพียงแค่มองไปที่ status ทาแคนก็กินขาดแล้ว อย่างไรก็ตาม ผู้ชนะก็คือมูยอง เขาเห็นองค์ประกอบและเจาะผ่านพวกมัน ไม่มีสิ่งใดในโลกที่สามารถอยู่รอดได้หลังจากที่องค์ประกอบถูกทำลาย ทว่า เจ้าเป็นผู้ปลุกข้า มันเป็นโลกแห่งความมืดมิด ใจกลางของสถานที่แห่งนั้น ชายซึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์กำลังจ้องไปยังมูยอง บัลลังก์ที่ดูเก่าแก่จนขึ้นสนิม ด้านหลังของเขามีหอคอยเล็กบางขึ้นสูงเสียดฟ้าในขณะที่ทั่วบริเวณเต็มไปด้วยความแตกร้าว คุณเป็นใคร เจ้าปลุกข้าให้ตื่นขึ้นมา โดยไม่รู้ว่าข้าเป็นใครอย่างนั้นหรือ เขาหัวเราะ การแสดงออกที่มีให้แก่มูยองไม่ได้เสแสร้ง มันเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ สถานที่แห่งนี้เป็นเส้นทางของอาชูรา ข้าได้ปกครองมันเป็นเวลานานเพราะคำขอของเขา อาชูรา มันดูน่าเหลือเชื่อที่คนผู้นี้นะพูดถึงอาชูราราวกับว่าพวกเขาเป็นเพื่อนบ้านข้างๆกัน ถ้าเป็นเส้นทางของอาชูรา มันก็คือหนึ่งในหกสถานที่ที่มูยองได้ปลุกขึ้นมา เมอร์ดูดันเคยพูดถึงเกี่ยวกับมันมาก่อน มีการดำรงอยู่ของบางสิ่งซึ่งถูกปิดผนึกไว้ในเส้นทาง และเขาก็จำคำพูดของเมอร์ดูดันที่กล่าวเอาไว้ได้ มันดูคล้ายกับมูยอง ในเวลานั้นเขาไม่ได้สนใจฟังสักเท่าไหร่นัก เพราะคิดว่าอ่าคงไม่ได้เจอกับตัวตนที่ลึกลับดังกล่าว มันเป็นเพราะการเสียชีวิตของทาแคนหรือไม่ ข้าอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานาน นานเท่าไหร่ข้าเองก็จำไม่ได้เหมือนกัน ข้ากำลังพูดถึงหลายร้อยล้านปีที่ผ่านมา หรือไม่ก็ผ่านความหลากหลายของชั้นเวลามาแล้วจำนวนมาก เขาดูเหนื่อย เส้นทางของอาชูราค่อนข้างเป็นสถานที่ที่น่าเบื่อ เขาต้องการที่จะออกไปจากสถานที่แห่งนี้ แต่ก็ไม่สามารถทำได้ แล้วคุณเป็นใครกันแน่ มูยองรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็น ทั่วทั้งร่างกายของเขาสั่น มูยองพยายามควบคุมอารมณ์ของตนเองอย่างเคร่งเครียด เพราะสัญชาตญาณของเขาส่งคำเตือนออกมาอยู่ตลอดเวลา มันบอกให้เขาวิ่งหนีไป นี่เป็นสิ่งที่เหนือล้ำจินตนาการของเขา อย่างไรก็ตามเขาสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหว และจากนั้นเขาก็ถาม เขาคิดว่าหากรู้จักคู่ต่อสู้เพียงนิดเดียว เขาอาจจะหนีจากความกลัวที่ไม่รู้จักได้ ชายผู้นั้นหัวเราะอีกครั้งหนึ่ง ข้า คือลูซิเฟอร์ ผู้ปกครองเหล่าดวงวิญญาณในฐานะของราชันวิญญาณปีศาจ เทวทูตที่ถูกพระเจ้าขับไล่ออกจากสวรรค์ ลูซิเฟอร์ ดวงตาของมูยองสั่นไหวใน Underworld ที่นี่ไม่มีเทวทูตใดๆ เพียงปีศาจเท่านั้นที่มีตัวตน ยังไงก็ตามนะฮะมีคนที่เคยเป็นทูตสวรรค์ปรากฏตัว ลูซิเฟอร์ค่อยๆลุกขึ้นและเดินเข้ามาใกล้มูยองทีละน้อย สำหรับตอนนี้ จงมอบร่างกายของเจ้ามาให้ข้า จบนะครับ จบแล้วนะครับ จบแบบค้างๆคาๆนะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เสียใจจริงๆนะฮะ ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดรับชมพรุ่งนี้ จุ๊บ